ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มีแนวทางมาฝากนะคะ นี่ค่ะ วันนี้ก็มาหุ้นจีน จีนเช้านะคะ สายรูดนะคะ ตามนี้เลย ที่เขียนให้นี่เลยค่ะ ถ้าชอบ ถ้าเลขตรงกันจัดเลยนะคะ แต่อย่าจัดเยอะนะ มีตัวกันนะคะ ตัวกัน 2 2 กับ 3 9 นะคะ ตัวกันนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือแนวทางนะคะ ไม่มีชักชวนเล่นการพนันแต่อย่างใดนะคะ ไม่มีลิงก์เสนอชักชวนเล่นการพนันแต่อย่างใดนะคะ อันนี้คือแนวทางค่ะ เพื่อเอามาแบ่งปันนะคะ ที่จัดคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อแบ่งปันนะคะ ค่ะ ยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ถ้าหากไม่อยากพลาดนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไป คลิปดีๆต่อไปนะคะ ส่วนคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าหากใครไม่ทันก็กดดูย้อนหลังได้นะคะ ค่ะ แล้วไว้เจอกันห้างสิงเช้านะคะ โชคดีค่ะ